อีกเกมส่งท้ายเครื่อง PS4 จากค่าย Sucker Punch ที่ประสบความสำเร็จทั้งในแง่ของคำวิจารณ์และรายได้ แต่ก็มีเกมเมอร์บางส่วนมองว่าเกมนี้เป็นเกมก๊อปที่ไม่มีอะไรใหม่ ขนาดทีมงานยังบอกเองเลยว่าดีใจมากที่ Assassin's Creed ภาคใหม่ไม่ได้มาที่ญี่ปุ่น ส่วนมันจะถูกใจผมแค่ไหน รับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Ghost of Tsushima ในปีค.ศ. 1274 ญี่ปุ่นถูกรุกรานจากจักรวรรดิมองโกเป็นครั้งแรก ทัพของมองโกยกพลขึ้นบกที่เกาะสึชิมะ เรารับบทเป็นจินซาไก หนึ่งในซามูไร 80 นายที่ต่อต้านการยกพลขึ้นบกของมองโกเป็นกลุ่มแรก ผลก็คือตายเรียบ ลุงของเราซึ่งเป็นแม่ทัพถูกจับเป็นเชลย ส่วนตัวเรารอดมาได้โดยได้รับการช่วยเหลือจากโจรสาว ยูนะ หลังจากพักฟื้นได้ไม่นาน เราก็รีบกลับไปช่วยลุงอีกครั้ง และครั้งนี้ต้องปะทะซึ่งหน้ากับโคตุนคาน แม่ทัพของพวกมองโก ผลก็คือเราแพ้ แต่ก็รอดตายมาได้อีกครั้ง พอรู้ตัวอีกทีพวกมองโกก็รุกรานไปทั่วเกาะซึชิมะแล้ว และตอนนี้จินก็รู้แล้วว่าวิถีซามูไรไม่สามารถต่อกรกับพวกมองโก ศัตรูที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนได้ เขาจึงจำเป็นต้องทิ้งวิถีซามูไรมาใช้ทุกกลยุทธ์ไม่ว่าจะไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีหรือสกปรกแค่ไหนก็ตามเพื่อปกป้องบ้านเมือง และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานนักรบปีศาจแห่งซึชิมะ นี่มันคือพล็อตเรื่องสุดสำเร็จของเกมแนว Open World เลย ให้ตัวเอกเริ่มจากศูนย์ มีเป้าหมายใหญ่ๆให้เราค่อยๆฝ่าฟันอุปสรรคขึ้นไป แต่การต่อต้านการรุกรานของพวกมองโกจะเป็นแค่ประเด็นรอง ประเด็นหลักจะเป็นปมปัญหาจากเส้นทางของนักรบปีศาจที่จินเลือกมากกว่า แบบเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่มองว่าวิธีเก่าๆแก้ปัญหาสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้ กับคนรุ่นเก่าหัวอนุรักษ์นิยม ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่สน ขอต่อสู้ด้วยวิธีเดิมๆไปจนตาย เรื่องตรงนี้มันเป็นปมที่ไม่ซับซ้อนและอินง่ายมาก ผมว่าเขาทำตรงนี้มาได้ดีทีเดียว คือเกมถึงมันจะเข้าข้างเหตุผลฝั่งพระเอกมากกว่านั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยัดเยียด ไอ้วิธีคิดแบบคนรุ่นใหม่ก็ชิบหายได้เหมือนกัน เกมนำเสนอออกมาได้สมเหตุสมผลและเข้าใจได้ เกมมีระบบเลือกตอบด้วย แต่ก็ไม่มีผลกับเนื้อเรื่องอะไร แค่เป็นเหมือนการตั้งคำถามให้ผู้เล่นคิดตามในประเด็นต่างๆ ส่วนปมประเด็นรองๆต่างๆแทบไม่มีความสำคัญอะไรเลย พวกความสัมพันธ์ของตัวละครหลายๆตัว ปมเรื่องพ่อพระเอก หรือตัวร้ายอย่างโคตุนขานก็ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่ เกมจะมี quest เสริมด้วย ซึ่งแยกประเภทไว้ชัดเจน อย่างแรกคือ quest รองของตัวละครหลัก อันนี้เนื้อหาพอใช้ได้ มีการเล่าต่อเนื่องหลายๆ quest การทำ quest รองจบไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องหลัก แต่ผมก็แนะนำให้เล่นไว้ ไม่งั้นพอมันไปคุยกันในเนื้อเรื่องหลัก อาจจะงงๆหน่อย แบบมันไปสนิทกันตอนไหนวะ การเล่น quest รองพวกนี้ทุกครั้งที่มันปรากฏขึ้น จะเสริมให้เนื้อเรื่องหลักสมบูรณ์ แต่เนื้อหาของตัวละครรองแทบทุกตัว จะเล่าในอารมณ์ที่คล้ายๆกัน รู้สึกซ้ำๆกันไปหมด ที่ดูดีและสนุกขึ้นมาหน่อย คือ quest นิทานปรัมปรา พวกนี้จะเป็นเรื่องเล่าตำนานบางอย่างของเกาะให้เราไปสืบหาความจริง ความยาวของ quest กำลังดี มีความน่าสนใจ แถมของรางวัลก็ดีมากๆด้วย ส่วนไอ้ quest ช่วยชาวบ้านเนี่ย ข้ามๆไปเถอะ ไม่ได้มีความสนุกเลย จบสั้นมากและมาแบบเดียวกันเลย คุยสู้หักมุมจบ คุยสู้หักมุมจบ ใครเล่นเกมนี้ผมก็ขอแนะนำให้เล่นเสียงญี่ปุ่นนะ ถึงปากตัวละครมันจะ sync กับเสียงภาษาอังกฤษ แต่เสียงพากย์ญี่ปุ่นได้อารมณ์กว่าเยอะ
I am Jin Sakai, nephew of Lord Shimura.
我は酒井仁、地頭である志村殿の甥だ。
ใครดูอนิเมะวันพีซมาคงคุ้นกับเสียงพากย์พระเอกแน่นอน ที่ผมชอบมากอีกอย่างคือตัวละครมันหน้าตาธรรมชาติมาก คนญี่ปุ่นก็หน้าตาญี่ปุ่น คนมองโกก็หน้าตามองโก ไม่ได้มีใครสวยหล่อเวอร์หุ่นดีตัวสูงเป็นนายแบบ แต่ acting ตัวละครมันจะดูจืดๆไร้อารมณ์ยังไงไม่รู้ อันนี้หมายถึงพวกตัวละครหลักเลยนะ ถ้าเป็นพวกชาวบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึง หน้าเหมือนกันทั้งหมู่บ้าน Ghost of Tsushima เป็นเกมแอคชั่น Open World ที่ให้ผู้เล่นสำรวจเกาะสึชิมะอย่างอิสระ ขนาดของแผนที่ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่มาก ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่โล่ง มีการแบ่งเป็นโซนใหญ่ๆไว้ ที่จะปลดล็อกหลังจากเราดำเนินเนื้อเรื่องไปถึงจุดจุดหนึ่ง ภายในเกาะก็จะเต็มไปด้วยทหารมองโกให้เราต่อสู้ มีหมู่บ้าน ค่ายทหาร ป้อมปราการที่ถูกยึด และทุกจุดสำคัญที่เราเจอในแผนที่สามารถ fast travel ได้หมดเลย ระบบหลักๆของเกมก็เหมือนจะลอกมาจากเกมดังๆหลายๆเกม แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเสียนะ เพราะมันก็คัดเอามาแต่ระบบที่ดี ส่วนที่แย่จริงๆคือเกมนี้มันเป็นเกม Open World ก็จริง แต่โลกในเกมขาด dynamic ถึงจะมีระบบแกะรอยมีระบบปีนป่าย แต่ map ขาดความลึกในการสำรวจ ไม่ค่อยจะมีอะไรให้ทำ แทบไม่มีเหตุการณ์สุ่มอะไรเลย บางสถานที่ดูเหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มี เพราะเราต้องไปรับ quest มาก่อน แต่ถ้าเป็นกิจกรรมอื่นที่เกมกำหนดไว้ตามจุดต่างๆ ก็สนุกใช้ได้เลย อย่างเช่นการตามหาศาลเจ้าจิ้งจอก การฟันแท่งไม้ไผ่ แต่งกลอนไฮกุ แช่ออนเซ็น ที่สำคัญเลยคือรางวัลที่ได้ในแต่ละกิจกรรมจะไม่เหมือนกันเลย ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับระบบทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรดซื้อขาย ที่จะเป็นแบบเฉพาะอย่าง เช่นพวกเหล็กก็จะใช้อัปเกรดแค่ดาบเท่านั้น ไม้ใช้อัปเกรดธนูเท่านั้น ดอกไม้ใช้ย้อมสีชุดเท่านั้น เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เราอยากได้อะไรก็ต้องไปทำกิจกรรมที่ได้ทรัพยากรอันนั้น ข้อดีคือเราไม่ต้องคิดเยอะ จะมาอัพอะไรก่อนอะไรหลัง อันไหนอัพได้ก็อัพไป ข้อเสียคือพอเราอัพเต็ม ทรัพยากรประเภทนั้นก็จะไร้ประโยชน์ไปเลย ระบบการต่อสู้ของเกมจะเป็นเกมแบบแอคชั่น ใช้การจับจังหวะ การโจมตีหนักโจมตีเบา การป้องกัน parry หลบ ทั่วๆไป แต่ผมชอบนะ เพราะเรากับศัตรูจะตายง่ายมาก 2-3 ฮิตก็ตายแล้ว เพราะเกมมันไม่มี stamina ไม่มียาเติมเลือด มีแค่หลอดพลังใจที่ใช้ฟื้นเลือดหรือใช้ท่าพิเศษ หลอดนี้จะเพิ่มขึ้นจากการต่อสู้ มันเลยทำให้เราโฟกัสอยู่กับการต่อสู้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องถอยต้องมาตั้งหลัก ถึงมันจะไม่ได้ยาก แต่ก็ประมาทไม่ได้เลย ช่วงแรกๆผมก็ตายยับเหมือนกัน รูปแบบในการต่อสู้ก็จะสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง คือการต่อสู้แบบซามูไร และการต่อสู้แบบนักรบปีศาจ อาวุธหลักของเรามีแค่ดาบเท่านั้น แต่ก็มีความหลากหลายจากการเปลี่ยนกระบวนท่าที่จะปลดล็อกจากการสังหาร หรือสังเกตการผู้นำมองโก กระบวนท่าศิลาไว้สู้กับพลดาบ กระบวนท่าวารีไว้สู้กับพลโล่ กระบวนท่าวายุไว้สู้กับพลหอก และกระบวนท่าจันทาไว้สู้กับพวกร่างยักษ์ โดยแต่ละกระบวนท่าก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกัน และมีท่าพิเศษของแต่ละกระบวนท่าด้วย แต่เอาจริงๆระบบนี้ผมผิดหวังนะ เพราะมันกลวงมาก ที่บอกว่ากระบวนท่าชนะทาง มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย มันก็แค่บอกมาเป็นตัวเลขว่าถ้าใช้กับศัตรูตัวนี้จะเสียหลักได้มากกว่า แค่นั้นเอง ไม่ได้รู้สึกแบบเราชนะทางจากรูปแบบการโจมตีที่เปลี่ยนไป แต่ที่ชอบเลยคือทางเลือกในการกดประจันหน้า คือมันจะเป็นการดวลกัน 1-1 ในดาบเดียว ถ้ากดถูกจังหวะก็จะฆ่าศัตรูได้เลย1ตัว ถ้าอัปเกรดเยอะๆก็ฆ่าเพิ่มได้ถึง3ตัวเลย แถมจะได้พลังใจมาเยอะมากก่อนไปสู้กับศัตรูที่เหลือ มันจะมีความลึกคือพวกศัตรูแต่ละประเภทจะมีจังหวะการกดที่ต่างกัน บางทีจะมีการหลอกให้เรากดผิดด้วย เพราะฉะนั้นต้องตั้งสมาธิดีๆเลยพลาดก็คือเลือดลดเกือบหมดหลอด นอกจากนี้ก็จะมีธนูและวิชาดาบที่จะปลดล็อกจากการทำ quest ปรัมปราที่ช่วยเสริมการต่อสู้ได้ แล้วถ้าใครคิดว่าสู้ตรงๆแบบวิถีซามูไรไม่ work ก็จะมีการเล่นแบบนักรบปีศาจที่ช่วยให้การต่อสู้กับพวกมองโกง่ายขึ้น อย่างแรกเลยคือพวกอาวุธเสริม พวกระเบิด มีดบิน ระเบิดควัน แต่ละอันผมบอกเลยโกงมาก พกมาเยอะๆนี่ไม่ต้องชักดาบเลย และการลอบสังหารก็เป็นอีกวิธีในการจัดการพวกมองโกให้หมดค่าย หรือลดจำนวนศัตรูก่อนที่จะเข้าปะทะ ลูกเล่นของการลอบสังหารไม่ได้มีเยอะมาก เห็นแต่ละอันแล้วแบบคุ้นๆนะ มีตะขอที่ใช้ห้อยโหนและขึ้นที่สูง มีการฆ่าศัตรูหลายตัวในจังหวะเดียว การใช้ประทัด การใช้ยาพิษ แล้วการลอบสังหารในเกมนี้ทำได้ง่ายมาก ไอโคนมันก็แปลกๆ ยืนอยู่บนกระโจมเตี้ยๆมันก็มองไม่เห็น แถมไม่ค่อยมีศัตรูแบบพิเศษที่เป็นอุปสรรคในการลอบเร้นเลย ถึงการเล่นแบบลอบฆ่ามันจะเท่ดี และการฆ่าล้างทั้งฉากจะทำได้ง่ายมาก แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ทำ แรกๆผมก็ทำแบบนั้นแหละ พอถึงฉากบังคับสู้ก็สู้ไม่ได้ ตาย ก็เล่นแบบ stealth มาเยอะเกินจนสู้ตรงๆไม่เป็น แถมบอสในเกมจะบังคับดวล 1-1 ด้วย ลืมบอกไป ผมเล่นเกมนี้ในระดับความยากโหดเหี้ยม เป็นระดับความยากสูงสุด ผมชอบตรงที่มันไม่ได้ปรับให้ศัตรูอึดขึ้น แต่ให้ตีแรงขึ้นแทน แล้วเราก็ตีแรงขึ้นเหมือนกัน ส่วนเรื่องการมองเห็นของศัตรูเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าระดับความยากที่ต่ำกว่านี้มันจะโง่กว่านี้ไหม เพราะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันโง่แล้วนะ ความยากจริงๆจะมาจาก iframe หรือ timing ในการหลบหลีก การ parry จะมีน้อยมาก และศัตรูที่ aggressive ขึ้น คือมันจะออกท่าการโจมตีถี่ขึ้น โจมตีไวขึ้น จังหวะให้เราพักแทบไม่มี จนบางทีก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยแหละ คือบางทีมันจะตีมาตอนที่เราเพิ่ง parry เสร็จ หรือตีมาในขณะที่เราทำแอนิเมชันสังหารศัตรูอีกตัวอยู่ กลายเป็นเป้านิ่งไปเลย แถมไอ้ที่บอกว่าตีแรงมันคือแรงจริงๆ หลายๆท่าของลูกกระจอกธรรมดาก็one shot kill ได้ แม้จะเป็นช่วงท้ายเกม จะอัพเกราะเต็มใส่เครื่องรางให้อึดสุดก็ไม่ช่วยอะไร รู้สึกไม่ค่อยต่างเลย สรุปคือตายได้ง่ายๆตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกม แต่ถ้าการต่อสู้ครั้งไหนที่เราหลบแบบ perfect ปัดป้องสมบูรณ์ สับเปลี่ยนกระบวนท่าอย่างถูกต้อง ผสมกับการใช้อาวุธนักรบปีศาจจัดการศัตรูทั้งฉากแบบไม่โดนตีเลยสักฮิต จบด้วยการสะบัดเลือดจากดาบและเก็บเข้าปลอกเนี่ย มันเป็น moment แบบกูนี่แม่งโคตรเท่ ชอบอีกอย่างคือระดับความยากของศัตรูจะแบ่งตามสีให้เห็นชัดเจน ดูง่าย ระดับที่เก่งขึ้นจะแต่งตัวอลังการขึ้น ความท้าทายจะไม่ได้มาจากที่มันอึดขึ้นหรือตีแรงขึ้นอย่างเดียว แต่พวกระดับสูงรูปแบบการโจมตีจะไม่เหมือนกัน ไม่ใช่เพิ่มท่ามานะ แต่จะไม่เหมือนเดิมเลย ทำให้เวลาที่ต้องสู้ ถึงจะเป็นพลดาบเหมือนกัน แต่คนละระดับเราก็อาจจะพลาดได้ การสู้บอสในเกมจะเป็นการตัดเข้าสู่การดวล1ต่อ1บอสแต่ละตัวจะมีท่าเฉพาะ การสู้บอสเลยสนุกและท้าทายมาก เสียอย่างเดียวคือมันชอบชวนคุย มันขัดจังหวะการดวลมากๆ ตอนพูดก็กดตีไม่ได้ แถมพอพูดจบบางทีมันก็แทงเข้ามาเลย เกมน่าจะให้เราสู้บอสซ้ำได้นะ เพราะมันสนุกจริงๆ นอกจากนี้เกมก็จะมีการสวมใส่ชุดและเครื่องรางที่จะเสริมความสามารถให้กับการต่อสู้และการลอบเร้น แต่เอาเข้าจริงๆมันก็เสริมความสามารถได้ไม่ค่อยเยอะ เครื่องรางหลายอันก็โคตรไร้ประโยชน์ ไอชุดที่ทำให้เราอึดเนี่ย เล่นแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่ามันอึดขึ้นเลย หลังๆคือชุดเกราะไม่ต้องละ ใส่แค่ผ้าเตี่ยวก็ใส่เดี่ยวได้หมด ถ้าเล่นไป 50-60 ชั่วโมงเก็บทุกอย่างหมดแล้ว ยังไม่พอใจก็จะมีโหมด New Game Plus ที่จะมีชุดและเครื่องรางใหม่ๆให้ปลดล็อก เกมก็มีโหมดออนไลน์ co-op ผมลองเล่นไปแค่ 2-3 ชั่วโมงรู้สึกไม่ค่อยชอบ เพราะจังหวะในการกด parry หรือกดหลบมันง่ายกว่าในโหมดเนื้อเรื่อง กลัวกลับมาเล่น New Game Plus แล้วเล่นไม่ได้ และเล่นไปสักพักรู้สึกว่าความยากที่เพิ่มขึ้นคือศัตรูมันอึดขึ้นมากๆ ส่วนตัวเลยเฉยๆ ไม่พูดถึงเยอะแล้วกัน ใครสนใจก็ลองดูได้ ถ้าจะบอกว่าเกม setting ในยุคญี่ปุ่นโบราณก็อาจจะไม่ถูกสักเท่าไหร่ ต้องบอกว่ามันเซตอยู่ในหนังซามูไรมากกว่า บรรยากาศการนำเสนอ feeling อ้างอิงจากหนังซามูไรเลย มีเสียงเพลงประกอบเป็นเครื่องดนตรีญี่ปุ่น พวกเสียงขลุ่ย เสียงกลอง คอยคลอในจังหวะต่างๆ ส่วนงาน art เอฟเฟกต์ UI จะให้อารมณ์แบบภาพวาดหรืองานเขียนญี่ปุ่น เพื่อให้เข้ากับธีมเกม อย่างเวลาที่ข้อความจบ quest มันขึ้น หรือ artwork การใช้มุมภาพ การตัดฉาก cutscene ผมชอบนะ มันเข้ากับเกมดี สรุปเลยคือ Ghost of Tsushima เน้น mood และธีมมากๆ ทำให้ภาพรวมของเกมสวยงามและมีเอกลักษณ์ ดู cutscene ก่อนสู้บอสดิ ทีมสร้างเกมนี้แม่งโคตรวีบ ถึงขนาดเกมมีโหมดคุโรซาวะที่จะเปลี่ยนเกมเป็นภาพขาวดำ มี noise เหมือนพวกหนังซามูไรยุคเก่าของอากิระคุโรซาวะ ส่วนฉากในเกมผมขอบอกเลยว่าโคตรสวย ถึงพวก texture พวก polygon จะไม่ได้ละเอียดเท่าหลายๆเกม และลูกเล่นกราฟิกก็ไม่ได้มีเยอะ แต่แค่ 3 อย่างที่เขาเน้นก็คือแสง ลม ต้นไม้ใบหญ้าก็เพียงพอแล้ว แสงในเกมสวยมาก ไม่ว่าจะตอนกลางวัน ตอนพระอาทิตย์ตก เวลาแสงมันทะลุผ่านหมอก หรือแทรกทะลุไปตามใบไม้ที่มีความโปร่งใส สวยไม่แพ้เกมที่ใช้ Ray Tracing เลย ตอนกลางคืนก็สวย ไม่มืดเกิน เห็นท้องฟ้า เห็นหมอกยามค่ำคืนและศัตรูอย่างชัดเจน ลมในเกมนี้ก็ช่วยสร้างบรรยากาศ สอดคล้องไปกับระบบสายลมนำทาง พอรู้แบบนั้นทีมงานเลยอัดพวกต้นไม้ใบหญ้าแบบจัดเต็ม มองไปทางไหนก็จะเห็นใบไม้ดอกไม้ปลิวไปตามลม มันทำให้ฉากดวลหรือการขี่ม้าไปตามสถานที่ต่างๆ เพลินตามากๆ เปิดเกมมาบางทีไม่ต้องทำอะไรละ หาวิวถ่ายรูปอย่างเดียว ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหม เล่นเกมนี้เสร็จต้องไป search Google ดูเลยว่าเกาะซึจิมะของจริงมันสวยอย่างนี้ไหม ถึงผมจะบอกว่ามันสวยมากก็จริง แต่มันก็ไม่ได้มีชีวิตชีวาอย่างที่คิด ตัวเรามีปฏิสัมพันธ์กับฉากแทบจะไม่ได้เลย เป็นเหมือนแค่background สวยๆ ยิ่งถ้าเข้าไปในหมู่บ้านนี่ยิ่งหนักเลย NPC เดินไปเดินมา ยืนงงๆ ไม่มีกิจวัตรประจำวันอะไร หน้าตาก็ซ้ำๆ เห็นแล้วหงุดหงิดเหมือนกัน ยังดีหน่อยที่เกมมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปแบบสุ่ม มีพายุ มีหมอก มีหิมะ ที่ตลกคือเรามีขลุ่ยไว้เป่าเปลี่ยนสภาพอากาศด้วย จริงๆ ถ้ามันเอาไว้เปลี่ยนช่วงเวลาน่าจะมีประโยชน์มากกว่ามั้ง จากที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็พอจะรู้แล้วว่าทีมงานเขามีโจทย์ใหญ่ขนาดไหน คือเขาจะต้องทำเกมนี้ลงเครื่อง PS4 ที่ใกล้จะตกยุคแล้วให้เล่นไหว จะสังเกตว่าพวกบ้านกระโจมต้นไม้หรือแม้กระทั่งชาวบ้าน จะใช้โมเดลซ้ำๆกันเพื่อประหยัดทรัพยากร แต่ถ้าให้พูดเลยผมว่า performance ของเกมนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควร ผมเล่นเกมนี้ในเครื่อง Play 4 ธรรมดา ช่วงท้ายๆจะมีอาการเฟรมตกตลอดเวลา คงเป็นเพราะมันมีการต่อสู้ที่สเกลใหญ่และสภาพอากาศที่เป็นหิมะ ถ้าใครเล่นในเครื่อง Pro หรือเล่นใน Play 5 ก็คงไม่เจออาการนี้ ของผมบางทีมันขึ้นว่าเครื่องร้อนเกินไปแล้วมันก็ปิดเกมเลยก็มี อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผู้สร้างไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องทำเกมลงเครื่องเก่า เขาจะจัดเต็มกับกราฟิกและ mechanic ได้แค่ไหน ส่วนเรื่องบั๊กไม่รู้คนอื่นจะเจอเยอะไหม แต่ผมเจอเยอะพอสมควรเลย มีทั้งแบบที่ไม่มีปัญหากับ gameplay อันนี้ผมไม่ค่อยซีเรียส ผมว่ามันฮาดี หรือแบบ quest ไม่เดินต่อต้องโดด checkpoint อย่างเดียว อันนี้ก็น่าหงุดหงิดแล้ว กับอีกอันหนึ่งที่เป็นบ่อยมาก คือกระสุนหาย อันนี้ผมไปหาข้อมูลดูหลายคนก็เจอ นี่ขนาดผมเล่น patch ล่าสุดแล้วนะ มันจะเกิดขึ้นตอนไหนเราก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเลยมันจะเป็นทุกครั้งที่เราไปแช่ออนเซ็น หรือจะมีโจรมาแอบขโมยของตอนเราแก้ผ้าทิ้งไว้ สายลมนำทางก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่มความสะดวกให้เกมเป็นอย่างมาก เกมทั่วไปก็จะ mark เป็นสัญลักษณ์ไว้ หรือทำเป็น GPS ซึ่งพวกเนี้ยมันทำลายความเป็น cinematic ของตัวเกม ถึงสายลมนำทางมันจะบอกแค่ทิศ มันจะบอกตำแหน่งได้ยากกว่าการบอกแบบอื่น แต่สิ่งที่ได้คือบรรยากาศของเกมในระหว่างเดินทาง แล้วพอเราเข้าใกล้เป้าหมาย เกมก็จะมีนกหรือจิ้งจอกมาคอยนำทางเราอีกที ถ้าเป็นเป้าหมายเล็กๆอย่างพวกไอเทม ก็จะมีหิ่งห้อยและการสั่นเบาๆที่จอยช่วยด้วย และสายลมนำทางมันใช้ตามหาไอเทมตามหาของสะสมได้ทุกอย่างจาก skill นี้ คือมันจะทำให้เราสนุกกับการตามเก็บของกว่าเดิม ดีกว่ามาคอย mark ทุกอย่างในแผนที่ หรือเกมที่ไม่บอกอะไรเลย ให้คนเล่นไปเดินหาเอาเองทุกซอกทุกมุม สุดท้ายเขาหาไม่เจอก็ไปเปิด YouTube ตามเก็บเอาอยู่ดี คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อน เกม First Party ของ Sony เนี่ย มันจะมีนโยบายอย่างหนึ่งร่วมกัน คือทำยังไงก็ได้ให้คนเล่นอยู่กับเกมตลอดเวลา เช่น God of War ก็จะทำเกมแบบไม่ตัดฉาก การใบ้ puzzle ในเกม Uncharted การกดข้าม puzzle มินิเกมใน Spider-Man หรือการเฉลยเส้นทางไปต่อใน The Last of Us คือเขารู้ว่าคนเล่นเกมสมัยนี้ถ้าเล่นไม่ผ่าน หมดความอดทนก็ดูเฉลยกันอยู่แล้ว งั้นเราก็เฉลยเองไปเลย ไม่ต้องเสียเวลาให้คนไปหาเฉลย ให้คนยังโฟกัสอยู่กับเกมที่เขาเล่น Ghost of Tsushima ก็ใช้แนวคิดแบบนี้เหมือนกัน ให้คนจดจ่ออยู่กับเกม มองฉากสวยๆ ขี่ม้าตามสายลมไป เดี๋ยวสักพักก็ตามเก็บไอเทมได้ทั้งหมด ไม่ต้องมากดเข้าหน้าเมนูบ่อยๆ จริงๆไอระบบนำทางที่ต้องทำให้เข้ากับธีมเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหม่หรอก แต่ Ghost of Tsushima มันต่อยอดจนเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบและสดใหม่ที่สุดละ UI ในเกมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ขอชมเลยว่าทีมงานใส่ใจมากๆ ยกตัวอย่างกระบวนท่ากับตำแหน่งปุ่มกด มันจะสอดคล้องกัน กากบาทตรงกับดาบ วงกลมตรงกับโล่ สามเหลี่ยมตรงกับหอก เป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เห็นว่าทีมงานเขาละเอียดกับตรงนี้ แล้วก็การเลือกใช้อุปกรณ์ การเลือกรูปแบบกระสุน หรือการเปลี่ยนกระบวนท่า จะใช้การเลือกแบบ Weapon Wheel ที่มีให้เลือกแค่ 4 ทิศทาง แต่จะทดแทนด้วยการที่มีให้กดจากทั้งสองฝั่ง มันใช้งานสะดวกกว่าแบบที่ขึ้นมากลางจอแล้วใช้อนาล็อกในการเลือกมากๆ ของ Ghost of Tsushima จะเป็นแค่การขยายวงเล็กๆตรงมุมจอ แล้วพอเลือกด้วยการกดปุ่ม มันชัดเจนว่าเราเลือกอะไรไป ถ้าจำได้เราเล่นแบบปิด HUD ได้สบายๆเลย ส่วน Accessibility อื่นๆที่เกมนี้มี ก็อย่างพวกการขยายขนาด HUD ขนาด Subtitle ขยายสัญลักษณ์การโจมตี และสายลมนำทางเพื่อให้มองเห็นชัดเจนขึ้น แล้วก็มีคลิปแสดงตัวอย่างพวกสกิลต่างๆ และที่เป็นปัญหาของเกมเลยคือมุมกล้อง มุมกล้องมันจะไม่ค่อยช่วยเรา บางทีโดนพลหอกชาร์จมาจากนอกฉาก ยิ่งพอต้องต่อสู้ในที่แคบเนี่ย นรกเลยแหละ แถมเกมไม่มีระบบล็อกเป้ากับตัวเลือกในการปิด motion blur ทำให้การสู้กับศัตรูเป็นกลุ่มยากขึ้นไปอีก หรือบางทีตอนดวลกับบอส ก็จะมีเออๆบ้างเวลาเดินถอยหลังแล้วไปกดโจมตี และนี่ก็เป็นอีกเกมเลยที่มีซับไตเติลภาษาไทย แถมทำมาได้ดีมากๆด้วย บทสนทนาลื่นไหลอ่านและไม่มีอะไรติดขัด มีการใช้คำที่ย้อนยุค มีการเล่นคำ การเปรียบเปรย มีสัมบัติสำนวนกว่าภาษาอังกฤษ แค่ไอ้คำว่านักรบปีศาจกับภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า ghost เนี่ยก็เห็นความต่างแล้ว ยิ่งโดยเฉพาะคำสรรพนามที่ใช้ได้อย่างถูกต้อง พวกข้า ท่าน อาตมา โยม มีติดๆนิดหน่อยก็คงพวกข้อความสั้นๆในหน้าเมนู บางทีก็อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ พวกเกมที่อ้างอิงจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ แบบที่ไม่แฟนตาซีเนี่ย มันจะมีคุณค่าอย่างหนึ่ง เป็นเหมือนสื่อการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งเลย อย่างพวกเกมตระกูล Assassin's Creed มันจะไม่ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง 100% หรอก แต่มันก็เหมาะในการกระตุ้นให้คนสนใจในเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้ แบบเหตุการณ์จริงญี่ปุ่นกับมองโกใครชนะ ชื่อตระกูลต่างๆมีอยู่จริงไหม วิถีบูชิโดมันดีหรือแย่ มันเป็นส่วนสำคัญของการสร้างชาติญี่ปุ่นขนาดไหน Ghost of Tsushima ก็ใส่หลักฐานทางประวัติศาสตร์เข้ามาในเกมด้วย อย่างพวกวัตถุล้ำค่ามองโก ที่จะมีคำอธิบายในเชิงประวัติศาสตร์ ไม่ใช่คำอธิบายเรื่องราวในเกม ทำให้ถ้ามองเกมนี้ในรูปแบบของสื่อการเรียนรู้ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว Ghost of Tsushima ดูเผินๆเหมือนจะเป็นเกมที่ไม่มีอะไรใหม่ แต่ด้วย mood และธีมที่เคลือบเกมไว้หนามากๆ ทำให้รู้สึกว่าเกมนี้มันมีเอกลักษณ์และไม่ซ้ำใคร ก็ตอนนี้เกม Open World Samurai มันก็มีแค่เกมนี้เกมเดียวนี่หว่า ใครที่กำลังตามหาเกม Action Open World เล่นเพลินๆ ภาพสวยๆ ก็อย่าพลาดเกมนี้ หรือถ้าใครเป็นสาย weeb ผมคงไม่ต้องบอกหรอก เก็บถ้วย plat ก่อนผมได้เล่นไปแล้วล่ะ